สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับวันนี้ต้องขอประทานอภัยทุกท่านด้วยที่ลงคลิปช้านะครับเพราะว่าวันนี้บอลกระชับมิตรจัดเต็มให้เลยครับ มาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกคอนซาโดเลซัปเปาโลพ่ายกับทางด้านนิงาตะไป0-1โดย1ประตูในนั้นนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 53 จากการประตูของโคจิซูซูกิจบเกมคู่นี้ครับซัปเปาโลพ่ายกับทางด้านนิงาตะไป0-1คู่ถัดมาครับเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพ่ายกับทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป0-1โดย1ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 94 จากการทำประตูของชินทาโร่คุรุมายะ จบเกมคู่นี้นะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพ่ายกับด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป0-1มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเคลีกชูวอนซัมซุงมูวิ่งเอาชนะด้านอูซานฮุนไดไป3-1แกงวอน FC เสมอ FC โซไป1-1และกวางจู FC เสมอแดกู FC ไป1-1มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร กอสคานนะครับพ่ายกับด้าน NK โอปาติยานะครับไป2-7 FK ซาปี้นะครับเอาชนะด้านของ FK คาลูฟไป4-3คาสกานะครับพ่ายกับด้านสโลวานเววาลีนะครับไป1-2โซโล่นะครับ พ่ายกับทางด้านของสปอร์ตปอนเบสโชวาไป3-5ซาเกลบี้รูบินพ่ายกับด้านของโคบิสโคคูไป0-1ทางด้านของ MTK ฮังการีนนะครับพ่ายกับด้านของเวสเซสไป3-4เอลเช่เอาชนะด้านลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดไป1-0สโลแวนโลซิกพ่ายกับด้านเบอร์โน่2ไป1-2สลาโววิเซรัสนะครับพ่ายกับด้านของฮูเมเน่ไป1-5คอสไนท์นะครับเอาชนะด้านของโนวาไป1-0โอซาซูน่าเอาชนะด้านของโอซาซูน่าบีไป6-0โบฮีเมียนบีนะครับพ่ายกับทางด้านของบานิกนะครับไป0-4 ESMTK บูดาเปสต์นะครับเอาชนะด้านของเคลูเลติไป4-1 FC บาซอฟเสมอกับทางด้านของเซราอุสไป1-1กราฟคานะครับเอาชนะด้านของปาวาไป5-2ยูสฮันบิดนะครับพ่ายกับด้านบานิตออตตาวา2ไป1-4แคทโนเอาชนะด้านของพินิไป5-2กาบาเนียกาโกนะครับพ่ายกับด้านของยูนันตานอฟไป1-2 MFK สลูดิมเอาชนะด้านของโซโคซิวาไนไป6-0ไพรามเอาชนะด้านของแอมมิล่าบาฮาไป6-0 0 ในเลกิฮาซานะครับเอาชนะด้านของคาคานนะครับไป4-0 เรดบูลซาวบวกเอาชนะด้านฮัมบูร์กไป4-1 TSV ฮาร์ดเบิร์กพ่ายกับด้านแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไป0-6 SV ออสเตรียซาวบวกนะครับเอาชนะด้านของซาบวกเกอร์ AK ไป5-1 SK ปอสเตียยอสนะครับเอาชนะด้านเบอร์โนไป1-0 ดูก้าปาร์คพ่ายกับด้านของ FK มาร์ททาบัสโกไป0-2 แรงพ่ายกับทางด้านของ KANU เพียนไป2-3 ฟาสตาฟสลินนะครับเอาชนะด้านของ SK ลิเซนไป4-2 ไวคอปเสมอ MFK สกาลิก้าไป1-1 โคนี่คูบินนะครับพ่ายกับด้านของฮาลูซินไป1-2 ปาวาซาก้านะครับเอาชนะทางด้านของโอโตโควิสไป2-0 สตอร์เมียเลตเอาชนะด้านของสเตลูโซไป3-2 US กงกาโนเสมอทางด้านลอริยองไป3-3 การ์ดวาเดอร์นะครับเสมอทางด้านชาวเก้04ยุชนไป3-3 ซาฟริงนะครับพ่ายกับด้านของ CS เพเทนไป1-3 จากเกียโรเนียนะครับเอาชนะด้านของซิมบินไป1-0 โปไนโซดานะครับเอาชนะด้านของวาต้าไป5-1 ดาชูดนะครับเอาชนะด้านของยูฟอนลินไป1-0 RCO นะครับเอาชนะของฮาวานไป2-0 โอลิมเปียกูเซียสนะครับเอาชนะของเอเลนาโตรันไป1-0 คาลูเมตนาร์นะครับพ่ายกับด้านวิตอเรียซิตคอฟไป0-3 เซเอเตียนเสมอเกอร์นอฟไป0-0 โซโครลาโซนะครับเอาชนะด้านของเฮอร์ฮิสกี้บอสไป3-0 เคลเฮเมติ TE นะครับเอาชนะด้านของเบเก้ซัตซาบาไป1-0 NK บาโวเอาชนะด้านของดาฟูจิคอสไป1-0 สปาร์ตักเตอร์นาวาพ่ายกับด้านอิสวิตทาวไป1-2 GKS TK นะครับเอาชนะด้านของโปโลเนียไป2-0 GKS บาซาโตพ่ายกับด้านของ SKRA เซนสโตโควาไป0-4 คาสไนท์นะครับเสมอกับด้านของสวอนส์นะครับไป4-4 วาเซนต้านะครับเอาชนะด้านของโปเฮิร์ตไป4-1 โฟล่าเอสพ่ายกับด้านเลสซิ่งยูเนียนไป2-5 KS พอโควิสเอาชนะด้านของคานาไป2-1 บันโคพ่ายกับด้าน TJ ทารันไป1-2 ซาเทนมอสโกพ่ายกับด้านของบากา BFU ไป2-3 ZFC มูเซวิตเอาชนะด้านของบล็อก โคสนะครับไป3-2 2 กาเซอร์ AK พ่ายกับด้านของโปซายาไป1-4 ปากอสเดอะเฟเรล่าเสมอเปนาฟิลไป1-1 FC STK นะครับเอาทางด้านของดอโลจีนะครับไป3-1 ดูก้าบันก้านะครับเอาชนะด้านของทาทานไป4-1 บาลินเกอร์เอาชนะด้านของสตุตการ์ด2ไป2-1 TJK สปาตักนะครับเอาชนะด้านของ FK เบลูซาไป3-1 ลาปิดเวียนนายุวชนเอาชนะด้านของ USV ซันเบอร์เคนนะครับไป4-0 กิโอลี่ ETO นะครับเอาชนะด้านของวูฟแฮมตันยูยิเบตไป2-0 FC มอนไฮเอาชนะด้านหัวไป2-1 เลอาโนเบโดเอาชนะด้านของ เลนนะครับไป5-0 เฮอร์ฟอร์ดโคเก้นะครับพ่ายกับด้านโลสกิลไป0-1 FCK เอาชนะด้านของ บอสท็อปนะครับไป1-0 เฟิร์สกอรี่พ่ายกับด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-6 ดาร์บี้เคาน์ตี้เสมอซอลฟอร์ดซิตี้ไป1-1 ลาซิงเกงเสมอทางด้านซูเต้วาเลเกมไป3-3 AD อาโมเวียต้านะครับเอาชนะทางด้านของมิลันเดสไป3-1บอลซอยเอาชนะด้านเพมัสอเมเจอร์ไป2-0 โกเฮดอีเกิลพ่ายกับด้านขับบูธไป1-2 ทรัสนะครับพ่ายกับด้าน BK อวาตาไป1-2 ไอทักบาชวายเอาชนะทางด้านของเรอัลเบติสไป3-1 เฮลซิงเกอร์นะครับเอาชนะด้านไนโคปิง FC ไป1-0 มาดอฟนะครับพ่ายกับด้านของอันไลนิกไป0-6 แลนดอสเอาชนะด้านของ FC ฮอนเซนไป1-0 วิลเลียม2เอาชนะทางด้าน FC ไอเฟนไป4-0 ยังบอยเอาชนะด้านของ FC ซาเฮาเซนไป3-1 คาคู FC นะครับเอาชนะของบาลินเก้นไป4-0 แบกินสกาบักนะครับ พ่ายกับด้านของซีเกนสปอร์ตฟอยไป3-4 โคเลอร์ไลท์เอาชนะด้านของบอลบาลีนามันราสไป3-0 ลิงบี้เอาชนะด้านของฮาวิโดฟนะครับไป1-0 FC เนฟซี่บาคูพ่ายกับด้านเฟเนบาเช่ไป0-1 ซิลเคบอกนะครับพ่ายกับด้านวีบอกไป2-4 วอลกิ้งเสมอ FC วิมเบิลดันไป0-0 เอ็นทรัสนะครับพ่ายกับด้านของโพเซนไป0-2 FC เทสตาเอาชนะด้านของ HCO ไป5-3 เซเลนนะครับพ่ายกับด้านของ ทูโทน่านะครับไป1-3 3 อันลัวแอตแลนติกเอาชนะด้านของเซลติกบีไป4ประตูต่อ1ฮาแลนด์วูฟนะครับพ่ายกับด้านของเทอร์มอฟไป3ประตูต่อ5ซาวิซ่าเบเดกอนะครับพ่ายกับด้านของโกวิคาไป0ประตูต่อ2โวเลนดัมพ่ายกับด้านเกนไป1ประตูต่อ2เกตเฮดพ่ายกับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป2ประตูต่อ3 RKC วักไว้พ่ายกับทางด้าน NEC ไนมาเกนไป0ประตูต่อ1มิเดลฟาสเอาชนะด้านโฮเทลคิว2ไป3ประตูต่อ1ออเดอร์ออฟนะครับพ่ายกับด้านลุสโซซอฟไป0ประตูต่อ2ลอตไวท์อาร์เลนเอาชนะด้านลูเนอร์ SV ไป2ประตูต่อ1คูดอนทาวนะครับเสมอสตัวบิดไป1ประตูต่อ1ไกเซอร์สลาวเทนเสมอนอริซิตี้ไป0ประตูต่อ0สไตล์บักนะครับเอาชนะด้านของฟินท็อปไป6ประตูต่อ1นอตเคาน์ตี้พ่ายกับด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป0ประตูต่อ1เนินแบกพ่ายกับทางด้านของซาบูเคนไป1ประตูต่อ2โคดิ้งเอาชนะด้านโฮโปนะครับไป3ประตูต่อ1ฮันซ่าลอตต็อกเอาชนะด้านของโปกอนเซซินไป2ประตูต่อ0ฮาเวนวอเตอร์ลูวิสนะครับพ่ายกับด้านของพอร์ตสมัตไป0ประตูต่อ1เวสต์บอมบิดอัลเบียนเอาชนะด้านของซาลูวิลลี่ทาวนะครับไป3ประตูต่อ1เนินแบกยุวชนเสมอสลาเวียปาร์ค2ไป0ประตูต่อ0 DJK ทูโตเนียนะครับเอาชนะด้านของ FC อิงโกสตัดสมัครเล่นไป4ประตูต่อ0 เอสเบียเกเอาชนะด้านของสลาวัสคราไป2ประตูต่อ1ออสเตรียลัวเตนัวนะครับ รัตเตนัวนะครับขอประทานภัยนะครับพ่ายกับทางด้านโฮเทลคิวไป1ประตูต่อ4เอสเซนคาเซลนะครับพ่ายกับทางด้านคาไซเยนาไป1ประตูต่อ3วิตเตเรียแอสเซนเบิร์กนะครับเสมอคิกเกอร์ออฟเฟนบักไป0ประตูต่อ0 SS ฟาวแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะด้านของตักกูคูนะครับไป4ประตูต่อ2เฟยนูร์รัฐดัมเสมอแซงกุริตไป0ประตูต่อ0สโตแลมกาวานโนนะครับเอาชนะด้านของโคโคไดไป4ประตูต่อ1ติลิงแฮมพ่ายกับด้านมิลวอลไป0ประตูต่อ2ยอร์กซิตี้เสมอมิดเดิลสโบไป0ประตูต่อ0เซนต์อันบันซิตี้พ่ายกับด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป1ประตูต่อ3ฮันโนเวอร์สมัครเล่นเอาชนะด้านของ SV บาเบิลเบิร์กไป6ประตูต่อ2บีชอปวอสเออร์ SV นะครับพ่ายกับด้านของสวิกเกาไป0ประตูต่อ2วอร์ซอเสมอแอสตันวิลล่านะครับไป1ประตูต่อ1โรดาเจซีเอาชนะด้านของ KVSK ลอมเมลไป3ประตูต่อ1ไวเดนบุ๊กเอาชนะด้านซังเปาลี2นะครับไป2ประตูต่อ 0 FC ไลฟอร์เกลนะครับพ่ายกับทางด้านของไลส์เบิร์กบอยไป1-4 คิงรอฟนะครับพ่ายกับด้านพอร์ตเวลไป0-2 แบงฟอร์ดสำรองพ่ายกับด้านบิตอโลเวอร์ไป0-1 สเปนนีมูทาวนะครับเอาชนะด้านนิวคาสเซิลยู21ไป2-0 เอแซดอักมานะครับเอาชนะด้านเลพอร์ตนันไป4-0 SG ออสเตรียนะครับเสมอทางด้านซังพอตเทนไป1-1 เบซิตัสนะครับเสมอเอาบวกไป1-1 เอ็นเคนบิดนะครับเอาชนะด้านของคอลลอนไป9-0 เฮอร์เนสนะครับพ่ายกับด้านของเอ็นนะครับไป2-4 โอเดนเซ่นะครับพ่ายกับด้าน FC ทเวนเต้ไป1-7 SSV เลอเทนเกนนะครับพ่ายกับด้านสตูดการ์ดไป0-4 เทปริเซ่เอาชนะด้านของ SK สโลวานวอนสดอฟไป4-0 SC World เอาชนะด้านของโบคุมไป3-1อัมเวนนะครับเสมอทางด้านชไวเฟิร์สไป1-1 วูเปอร์เลสนะครับเอาชนะด้านของ FC พาเดบอนบีไป4-2 FK กาบาร่าเสมอทางด้านของกาโซวิกโอเลนเบิร์กไป1-1 ฟังเคิลพ่ายกับทางด้านอาร์บอร์ดไป1-2 ฮันลี่เอาชนะด้านของโพโลไป2-0 ลูเซิร์นเอาชนะด้านของ SCCO SBV ไป3-1 สแตมฟอร์ดนะครับเอาชนะด้านของสตีฟเนตไป2-1 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับเอ็มฟรีนะครับพ่ายกับด้านโคเชสเตอร์ไป2-4อเมริซิตี้เอาชนะด้านของทูสบูเวสไป3-0 คริสตัลพาเลซเสมอบอนวี่ IF ไป2-2อาร์มาเนียบิลิเฟลพ่ายกับด้านซังพาวลีไป0-2 เบอร์ลิเนอร์เดนาโมเอาชนะด้านของลูเบกไป2-1เซาบวกพ่ายกับด้านสโลวาโกไป0-3ดูไบยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านฮาร์ทออฟมิเทเลียนไป1-3 ชาลเก้04เอาชนะด้านของกอนิกไป5-0 บูเฟลพ่ายกับทางด้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ตไป1-15 เดเซียกอร์เดนเสมอกับทางด้านของ OKS สโตมิออซิลนะครับไป1-1 เมดเอาชนะด้านเซอร์เลงไป2-1 เอสวีเวลเฮนเอาชนะด้านแซงซุยดองไป1-0 โนวาวาตนะครับพ่ายกับด้านของซีลีนาไป0-2 พูน็อกนะครับเอาชนะด้านของทาป้าไป3-0อายักซิโอพ่ายกับทางด้านของเมกกัสไป0-1 อันเพสตันทาวพ่ายกับด้านเมนฟิลทาวไป0-4 ฝ่ายบวกเอาชนะกอฮอปสเปอร์ไป6-1 บอนคานนะครับพ่ายกับด้านคิตตันวิวไป0-3 ชาร์ตันยูไนเต็ดเอาชนะด้านเลดดิ้งไป2-0 บาสซิตี้เสมอทางด้านเอเชสเตอร์ไป0-0 เฟเลเซลติกพ่ายกับทางด้านฮาลิเฟกทาวไป0-4 เชสเตอร์ FC เสมอโบตันวันเดอร์เลอร์ไป1-1 ฟานโบโลพ่ายกับทางด้านวิลสโตนนะครับไป2-4 บาโลเอาชนะด้านเพสตันนอตเอ็นไป1-0 กิมบี้ทาวพ่ายกับด้านฮันซิตี้ไป1-2 ซาไซนะครับเสมอทางด้านบาร์ฟอร์ดนะครับไป0-0 วิลบ็อกนะครับเสมอทางด้านโบรุสเซียมิเชนกัปบักไป1-1 ทีเบรกเกตนะครับพ่ายกับด้านคาเลทาวไป1-2 เวตันซูเปอร์มารีนะครับพ่ายกับด้านเชอร์เนมทาวไป1-2 เวิร์คิงตันพ่ายกับด้านคาไลยูไนเต็ดไป0-3 เวิร์กซูคิกเกอร์พ่ายกับด้าน SV วอลฮอปไป1-3 นอร์ทแฮมตันทาวพ่ายกับด้านเลสเตอร์ซิตี้ไป0-1 คูซาเดอร์เอาพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ U20 นะครับไป1-3 เมตาลัสนะครับเสมอทางด้านของ OFK เปโตวักไป1-1 สเวนโนทาวนะครับเอาชนะด้านคอย ดอนเอตแลนติกไป2-0 วิเทเบอร์ทาวเอาชนะของอีสเกนสเตทาวไป4-1 โคลอสนะครับพ่ายกับด้านของลาบาไป0-1 แท็กแคมทาวพ่ายกับด้านไมเดนเฮดไป0-2 SV อีเลเทนเซนเอาชนะด้านของ FC ดอนเบิร์นไป3-0 เมตาลิสนะครับเอาชนะด้านของอาบาเนไป1-0 อาไซทาวพ่ายกับด้านเฮดดอนไป0-4 แบ็คแฮมนะครับพ่ายกับด้านของเควันเดอร์เลอร์นะครับไป1-2 บิ๊กลินตันทาวพ่ายกับด้านวอตโซฟทาวไป0-5 ADO เดนฮาร์พ่ายกับด้านของ FCV เดนดอร์นะครับ ไป1-2 LSK ลินนะครับเอาทางด้านของเฟิร์สเวียนาไป4-2 บอมโกสโลเวอร์เอาทางด้านของเฮลิฟอร์ดไป1-0 ชัปเปอร์ทาวเอาชนะด้านของมอลลี่ AFC ไป3-2 เฟเซอร์เบิร์กพ่ายกับด้านอบดีนไป0-2 โมนอเล็กซานดาพ่ายขอประทานไปครับเอาชนะทางด้านของรันคอนทาวไป4-2 ลีฟอร์ดนะครับพ่ายกับด้านมันล็อกไป0-3 โคดซิตี้พ่ายกับด้านเมตาลุสไป1-4 เวเลนบาร์พ่ายกับด้านของอาเกตันไป2-3 ลิมาวาดียูไนเต็ดพ่ายกับด้านโคเลอร์ไลท์ไป1-4 เฮอรินจีเสมอทางด้านของเชิร์มสปอร์ตไป0-0 เทควอเตอร์แอดมิล่านะครับเสมออิสวิททาวไป2-2 MFK คาวิน่าพ่ายกับด้านปอร์ตเบสคิสเซียนะครับไป2-3 ทูทอนนะครับพ่ายกับทางด้านของอันเดอร์ช็อตไป0-3 ยัสแซมวีเย่นะครับเอาชนะด้านของพาเวสไป1-0 คาโตวิเซ่นะครับเอาชนะด้านของพูซ่าไป3-1 1 โทนิสนะครับเอาชนะด้านของโทเปอร์ไป 4-2 เชสเตอร์ฟิลด์พ่ายกับด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป0-2 ฮังเกอร์ฟอร์ดทาวน์เอาชนะของชิมเพนแฮมไป3-2 แอคคิงแคมนะครับพ่ายกับด้านสต็อปพอร์ตไป2-4 บาร์เน็ตเสมอมิตันคินดอนไป1-1 บอสตันยูไนเต็ดพ่ายกับด้านลิงคอล์นซิตี้ไป0-7 เซอร์เล่ FC เอาชนะด้านโรเดลไป1-0 เซาท์พอร์ต FC เสมอโฮแฮมแอตแลนติกไป1-1 โชตฮัทนะครับพ่ายกับด้านคินลินไป1-2 ฮาแลนด์วูฟเวนเดอร์พ่ายกับด้านลินฟิลด์ FC ไป1-2 ปีเตอร์โบโลสปอร์ตนะครับพ่ายกับด้านปีเตอร์โบโลซีไป0-2 ดอฟเรนเจอร์พ่ายกับด้านดันดีไป0-1 เวลลิงตันทาวน์นะครับเอาชนะมอร์แคมไป2-0 แทฟฟอร์ดเอาชนะของแวตตันไป2-1 แฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะด้านของจูนเซไป2-1 MSK ซิลีนาเสมอบาร์เน็ตออตตาวาไป0-0 ทูติ้งแอนนะครับเอาชนะด้านโครินเทียนไป3-1 FC กูเทอร์สโลพ่ายกับด้านลอตไวท์เอเซนนะครับไป1-3 ฮอนเซิร์ฟเอาชนะด้านดาเกนแฮมไป1-0 แคริงตันพ่ายกับด้านฮาโลเกตทาวไป0-2 วีวีเวลโลนะครับ พ่ายกับทางด้านวิกตอเรียโคโลนไป0-1 ทัวร์เอาชนะด้านนองซี่ไป3-0 บันบุรียูไนเต็ดพ่ายกับด้านโซลิฮันไป0-3 วีช็อปสต็อปฟอร์ดเสมอบอสแฮมวูดไป1-1 แอฟบีนะครับพ่ายกับด้านกอสซอฟไป1-3 คูอเล็กซานดราเสมอเบอร์ตันอันเวียนไป2-2 ยังบอยเอาชนะด้าน FC ทูนไป4-0 บอมลี่เสมอฟูแลมยู21ไป3-3 โดเวอร์แอตแลนติกเอาชนะด้านโคสโตนไปโฟสโตนนะครับไป2-1 โคเชสเตอร์ซิตี้เสมอแบ็กเนลไป2-2 ลอจิกทาวน์นะครับพ่ายกับด้านไฮ FC ไป0-3 เลมเกตนะครับพ่ายกับด้านเฮตติ้งไป1-4 แบมบอสไว้พ่ายกับด้าน AFC ฟิลไป2-6 บีลอตเคทาวน์นะครับเอาชนะด้านของเซาท์เอ็นไป7-2 ซาเลเกอร์เซฟนะครับเอาชนะด้านยูเนียนเบอร์ลินไป3-2 แวกเกอร์อินบุ๊กเสมอกันด้านของเซอร์เมียไลซิกไป1-1 ออสเตรเลียนายุวชนเอาชนะทางด้านของทรานซิเชนไป3-0 โววาร์นะครับพ่ายกับด้านควีนพาร์คเรนเจอร์ไป1-3 ทีมเฟอร์ไวท์นะครับเอาชนะด้านของฟาโวลิเนอร์ไป2-1 GKSTK เสมอกับด้านของ FC วอสคาไป2-2 2 ซากูบี้รูบินนะครับพ่ายกับทางด้านของบอลมิสยาโบเนตไป0-1 ฮาเดสกาโลเวนะครับเอาชนะด้านของสปาตัก2ไป5-1 เดเดโมเซเก้พ่ายกับด้านอูสเปซไป1-4 ออนเดอร์เลสนะครับพ่ายกับด้านอันเดอร์เลสไป0-4 มิดเดอร์บอยนะครับพ่ายกับด้าน NAC เบด้าไป0-17 เลนดอฟอันถัดเอาชนะอารัวไป1-0 ซอมวีเย่เสมอตอมการ์ดยุวชนไป1-1 FC คัมบูเอาชนะของ ฮาเคเมสบอยไป4-0 UN เกียเจงนะครับพ่ายกับด้านดิฟฟอร์ดเดนเก้ไป0-2 FC วิลนะครับพ่ายกับด้าน VRL B ไป0-2 เมียดิส เลสนิก้าเอาชนะด้านของคาซายไป2-1 เซอร์เคบูธเอาชนะโมนาโกไป3-0 วิลล่าพูลาเวเอาชนะด้านของออสโตเวียไป2-0 FC ทเวนเต้หญิงนะครับเอาชนะด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหญิงไป2-0 บานิยัสพ่ายกับด้านซาลาเต้นะครับไป0-1 คามิโอทิซ่าพ่ายกับด้านเทอร์ซินไป0-4 FC โบฮีเมียนเอาชนะด้านของวิโซซินาจิราวาไป6-0 ซาเกลบี้ซอสโนวักนะครับซอสโนเวียงนะครับขอประทานอภัยครับเสมอกันด้านวิสลาคาคอไป0-0 โอโมเนียนิโคเซียเอาชนะด้านลาโดเมียไป4-1 แท็บซอนสเปอร์เสมอทางด้านของเฟเฮวาวิดีโอตันไป2-2 วัดนะครับเสมอทางด้านของ CSC ดัมบาวิสตาไป0-0 ซัสโซโลเอาชนะด้านของเลอันวิเซนเซาไป22-0 โกนิงเก้นนะครับเอาชนะด้านของ KMSK นะครับไป5-2 เก่งมงฟุตเอาชนะด้านของโอแลง US ไป1-0 NK มาโซเนียนะครับเสมอกับทางด้านของ HNK ซิบาเลียไป1-1 มิโซโกวิเซียนะครับพ่ายกับด้านซิมาโอลมุไป1-2 JKV โคทาทูนะครับพ่ายกับทางด้านของ JK ทาริน่าไป0-4 ฮาโปเอลไฮฟาเอาชนะด้านฮาโปเอลฮัมนะครับไป5-0 โวกาสปอร์ตนะครับเอาชนะด้าน FK โอคริกไป4-0 บอกโดเอาชนะด้านของเตลิซ่าไป2-0 เซนกันเล่นนะครับเอาชนะด้านบีเรอัลนะครับไป6-1 FC เบอร์เวดลินนะครับพ่ายกับด้าน PSV เอลเฟนไป1-2 ลานิกี้ไนท์เอาชนะด้านเลนิกนะครับไป1-0 นิวคาสเซิลซิตี้ FC นะครับเสมอพอร์ตเวลไป0-0 แบดเอาชนะทางด้านของอาลองเซ่ไป2-0 ลีโอเบนเอาชนะด้านของอาเลอร์ไฮเลเกนไป5-0 0 วาลานะครับพ่ายกับด้านเอฟเซ่ไป0-2 โบแลกคาแคกพ่ายกับด้านอันวาดาไป1-2 ลาดิกนะครับเสมอกับด้านของ NK คัคคานะครับไป1-1 ซาราเวียโคโมริสเอาชนะด้านสลิน2ไป1-0 บาดูบิเซ่พ่ายกับด้าน FK โซคิกไป0-2 UD โอลิเวียลินเซ่เสมอเฟฟไป1-1 น้องนะครับพ่ายกับด้านของลาวาลัวไป0-3 วาลองเซียนเอาชนะด้าน UNFP ไป2-1 ออร์แลนโดไพเรตเอาชนะด้านอีพีเดน เอ็นนะครับไป3-1 ปีแอดกาวิสนะครับเอาชนะด้านของลีคอนนะครับไป3-0 FC คาสโนดาเสมอ FK โซซีไป2-2 ลีดอมเลียเสมอกับทางด้านแม็กวาซาเบกไป2-2 เลบันเต้เสมอสโต๊กซิตี้ไป1-1 ฟอร์บอลนะครับเสมอทางด้านซาเวตไป0-0 อินดีจานะครับพ่ายกับทางด้านของโซกาไป1-2 โซเลตนะครับเอาชนะด้านองเช่ไป5-4 โอลิมปิกมาเซ่เอาชนะด้านนิมไป2-0 NK เซลิกเอาชนะด้านของมานดอสไป2-1 เคมเซอร์เสมอ SV ฮอนไป2-2 บูสบัสเอาชนะด้านของเฮลสเตเทนไป2-0 ซาต้าแอนนะครับพ่ายกับด้านของโอวัสไป1-4 บูกอสนะครับเสมอทางด้านอาซิงเซนันเดไป0-0 ฮาโปเอลเทอาวีนะครับเอาชนะด้านเลกาเนสไป1-0 นอยซีเดนเอาชนะด้านของพานอฟไป2-0 FK อินล็อกมินนะครับพ่ายกับด้านบาติก้าไป0-5 ลิเยกาเอาชนะด้านของโลจิก้าไป4-0 ลีโออาฟเสมอวิตอเรียกิมาไลไป1-1 ตูลูสพ่ายกับด้านมงเปริเย่ไป1-3 ซาตาอาน่าพ่ายกับด้านโอวาสไป1-4 ฟอร์ตูฟิลนะครับเอาชนะด้านทูเบกไป2-1 กัตแท็บนะครับเสมอซาดัมตันไป1-1 วาแวกนะครับวาแท็กนะครับเอาชนะด้านของอันฮิติฟาสไป2-1 ฮันกินนะครับพ่ายกับด้านเบเมอร์ SV ไป1-2 FC โคเปอร์พ่ายกับด้านอินทราไป0-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติคอสตาริกาหญิงพ่ายกับทางด้านแอฟริกาหญิงนะครับขอประทานอภัยครับแอฟริกาใต้หญิงไป0-2 อินโดนีเซียเสมอทางด้านเมียนมาไป1-1 บอสเนียเอาชนะขอประทานอภัยครับบอสเนียพ่ายกับทางด้านของกรีซไป0-3 และเวียดนามนะครับพ่ายกับทางด้านทีมชาติไทยไป1-2 2 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา รวมถึงเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ